สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านสวนพี่ชายอีกแล้วนะคะ ก็เลยมาสำรวจป่าเห็ด ยูคา ป่าเห็ดยูคาที่เก็บกันเนาะค่ะ อยู่ติดกับคอกวัว พี่ชายทำฟาร์มวัวเนาะ หลังเกษียณก็มาทำ คนชอบเกษตร ป่ายูคาค่ะ ป่าใหญ่เลยนะคะ เป็นป่า เป็นสวนป่าของพี่ชาย อยู่ติดบ้านสวนเลยค่ะ อยู่ติดหมู่บ้านเลย ดูบรรยากาศนะคะ มาแอบส่องว่ามีเห็ดยูคาเกิดไหม ฝนตก 2-3 วัน ทางเข้าบ้านสวน ทางเข้าบ้านสวนพี่ชาย ตอนนี้แดดจ้าจ้า ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2 โมงค่ะ เสียดายมาถึง เสียดายมาหอดบ่ได้มาหอดยามมื้อเช้าเนาะค่ะ จะได้ภาพสวยๆเนาะ ต้นไม้ ร่มรื่น ปลูก อยากปลูกอะไรก็ปลูก ปลูกแบบนี้แหละค่ะ แต่สุดงามทุกต้น นี่ต้นแคนา แคนาต้นใหญ่มาก เวลาออกดอก ดอกสวยเต็มพื้นเลยค่ะ ดอกสีขาว ทำฟาร์มวัว ดูมะม่วงค่ะ พันธุ์โชคอนันต์ ดกมาก ดกจนกินไม่ทัน พันธุ์โชคอนันต์นี่กินสุกไม่ค่อยอร่อย เพราะว่าเนื้อเขาจะเหนียวแข็ง แต่ว่ากินดิบไม่อร่อยเท่าไหร่ เนื้อเขาจะแข็งเหนียว แต่ว่ากินสุกก็หอมหวานเหมือนกันนะคะ ดกมาก จอบห้างแตน ห้องห้างแตนเลยจ้ะ <laughs> ป้าบักเขียบ ป้าบักเขียบสะออนบักเขียบ บักเขียบกะงามไหมค่ะสวนเพิ่นแม่โอ้ยปลูกหยังกะงาม โอ้ยกำลังสุก บักเขียบกำลังสุก ฟังดูค่ะ ป้าด ป้าดบักเขียบ โอ้ยห้างนก เบิ่งดูค่ะ อย่าทำคลิปนะลูกนะ เบิ่งดูค่ะโอ้ยบักเขียบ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  ป้าดเนี่ยบักเขียบน้อยนึงอันนี้ก็สุกคาต้น อันนี้ก็สุกคาต้นเบิ่งห้องแม่งกิน โอ้ยสะออนให้ค่ะ คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยย่ำบักเขียบสุกคาต้นมาแลนใส่มาดีใจคักแท้แล้วเบิ่งดูค่ะ เฮ็ดจังไดนี่ยังสิเห็นกล่อง นี่ค่ะ ทั้งเป็นเพีย ปาด ดกสุแนวงามสุแนว ปลูกจ่อๆกันกะงาม โอ้ยสะออนหลายมีความสุขหลายค่ะย่ามมาบ้านสวนอายไหมมีความสุขหลายคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อย คิดฮอดหลาย สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม บักเขียบ บักเขียบเป็นเพียกับแสบคือกัน <laughs>